หนุ่มกวาง AB Normal ตอบแซ่บมากค่ะ ฝากข้อคิดเรื่องความเคารพอายุไม่สำคัญเท่านิสัย ทำเอาบรรดาแฟนคลับนั้นเมาส์แรงค่ะ พร้อมใจกันเกาะติดขอบจอแบบไม่ยอมคลาดสายตาสำหรับกระแสข่าวที่ปิดฉากความรักกวาง AB Normal และก็น้ำหวานนะคะ หรือว่าน้ำหวานซาซาใช้สถานะสามีภรรยากันมาร่วม 3 ปีค่ะ ล่าสุดทางด้านนักร้องหนุ่มเคลื่อนไหวด้วยการโพสต์สเตตัสร่ายยาวแสดงความเห็นส่วนตัวบอกว่าในเรื่องของการเคารพที่ตนเองจะมีให้กับใครสักคนหนึ่ง ซึ่งตัวเลขอายุไม่ใช่ตัวชี้วัดเพียงอย่างเดียว แต่ทว่ายังมีองค์ประกอบอื่นๆ เช่น การศึกษา ความสามารถ ความคิด เป็นส่วนสำคัญด้วย ยุคสมัยนี้เนี่ย การจะเคารพใครสักคนมันไม่ใช่แค่ตัวเลขวันเกิดในบัตรประชาชนอีกต่อไปแล้ว การศึกษาฐานะหน้าที่การงาน หน้าตาทางสังคม ความรู้ความสามารถ และสิ่งที่สำคัญที่สุดนั่นก็คือความคิดและนิสัย สิ่งเหล่านี้ ตั้งหากที่จะทำให้คนนั้นน่าเคารพ โดยหลังจากที่กวาง AB Normal โพสต์ออกไปนะคะ ในคอมเมนต์ก็มีแฟนๆ คนสนิทมาร่วมส่งกำลังใจอย่างมากมาย ในขณะที่บางส่วนก็อดสงสัยไม่ได้ว่าสิ่งที่นักร้องหนุ่มต้องการจะโพสต์เนี่ยหมายถึงใครเป็นพิเศษหรือเปล่า ซึ่งเราเองก็ทำได้แค่รอเวลาให้เจ้าตัวออกมาชี้แจงในทุกๆประเด็นนั่นเองล่ะค่ะ